พี่ลืมคอมเมนต์ก็มี
เอาขึ้นคลิปเอา
อ่าบ้านเขาสวยไง
ตัวเล็กเนาะ
เอาเอามา
เออ
ก็เหมือนจะอ้วนนะ
ดูไม่เหมือนใน
ไม่เหมือนตัวจริง
ไม่เหมือน
ตัวจริงพี่เหล็กกว่า ไม่มีห้องน้ำข้างล่างไหมขอเข้าห้องน้ำหน่อยสิ
ข้างล่างไม่มีขึ้นข้างบนเลยประตูนั้นขึ้นข้างบนเลยขึ้นเลย
ปวดฉี่ ตื่นเต้นอะไรขนาดนั้น
มาขึ้นข้างบนขึ้นไปเล่นเชิญเชิญ
เออพี่มนต์เขาสวยนะเพื่อนๆนี่ตัวจริงเขาสวยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีแขกมาอยู่แล้วก็
ไปไปไป
สามคน
มีใครมาพักด้วยมั่ง
มีค่ะพี่เออมีแขกจากเดนมาร์กแล้วก็
นะ โอ้โห from เดนมาร์ก
พี่แม็กก็มาจากอังกฤษเดี๋ยวเขากำลังเดิน
อ๋อนี่ จักรยานไฟฟ้าด้วยมีนะเนี่ย
ไปใช้ของมนของหลานมาไว้ให้ลูกลูกสาวนอนอยู่
บอ อ๋อ
อยู่ มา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 เชิญเชิญเชิญ
เดี๋ยวเสียงดัง
เด็กเนาะอืมไม่เด็กหรอกตัวละแต่ก็ไม่ค่อยสบายอะแพ้แพ้แดดแพ้อากาศ
แพ้อากาศเออหนูเห็นแล้วว่าพี่ลูกสาวพี่
เออก็เลย
คุกแพ้
คุม
ไปขึ้นไปเดี๋ยวตามไป
เราจะดูเอาวิวเราก่อน
ขอชม
โอ้ยได้มา
ชมบ้านนะ
ได้มาเที่ยวบ้านแล้ว
เออขอชมบ้าน
ได้มาเที่ยวบ้านพี่มนต์แล้ว
ห้องน้ำอยู่ทางนี้
บ้านเขาสวยนะชมบ้านเขาหน่อย
มา มณฑาเรือนไทย อืมอืมมุมครัวสวย
แล้วเข้าไปดูเลยเข้าไปห้องน้ำถ่ายห้องน้ำได้ปะเอาให้ทั่ว เอาให้จบ เดี๋ยวคนจะฉี่ราดอยู่เลย
ห้องน้ำก็สวย
สวยสวัสดีเป็นไงแขกเต็มหรือยังคะ
ๆยังมีแต่มีชุดเดียวสามคนนี่สองคนนี่แหละ
สามคนที่มาหนู
<laughs>
อู้นี่ห้องนอนก็น่านอนไปขอ
โอ้
ขออนุญาตเลยนะคะ
มีไหผีด้วย
ไหนมี
ไหมี
อันนี้ก็นี่แหละห้องแขกจะมาพัก
อ
โอ้นะมารอบเนี้ยคุณป้า
ื ม
อ้าวโอ้ยดีใจเนาะ
ดีใจดีใจ
ได้เจอกัน
ได้คุยแต่ในโทรศัพท์
วันนี้ไปลานหลวงปู่เมื่อวาน
เอา เอามาอยู่ตรงนี้จะถ่ายรูปในมุมนี้หน่อยลินกับ
มาถ่ายรูปด้วยกันใช่ไหม
ถ่ายลินกับอันคุณมนทา
เนาะ ยังไม่ได้อาบด้วยค่ะ ล้างหน้าไปใส่
โอ้ยังสวยอยู่
ล้างหน้าไปใส่
นะ
นี่นี่มาคุยกันอยู่ตรงนี้จะถ่ายรูปเอา
บาตร
หน้าเนียนมากเลยอ่ะ
<laughs> นี่ที่คุยอยู่มุมนี้ เออ
หน้าสวยหน้าแดง
อยู่ในหมวกยวนนี่แหละ เอาเอา
มนต์น่ะชอบของโบราณไง
หนึ่งสองสามแชะกอดกอดกอดมนกอดไอ้ยลินกอดได้ไหมใส่วาสิมากอดพี่มน
ก่อนแล้วเนาะ
เออเฮินน่ะอ้าวได้แล้วได้แล้ว
หนูกอดตั้งแต่อยู่หน้าบ้านเลยนี่แม่
เออ ไม่ มันยังไม่ได้เข้ากล้องไงตอนนั้น
เออแล้วไม่ไปเจอ
เพื่อนละเสียใจเพื่อนกอดป้าแตนนะเพื่อนไม่ได้ทาบนะ
ตื่นเต้น พี่จี น้องจีบอกตื่นเต้น
ไปเจอแล้วเหรอแวะลานหรือเปล่าลานหลวงปู่
เออ ไปมาแวะมาแล้ว
เหรอ
เดะมาแล้ว เมื่อเมื่อวานนี้ก็มาลานปู่แล้ว
อ๋อ เอามนก็ไปเมื่อวานไม่เห็นเจอตอนเย็นๆไป
อ่า อ่าคนละเวลามาไปบ่ายสอง
ไปบ่ายสะห้าบ่ายสี่โมงแลห้าโมงแรง
นั่นแหละนั่นแหละก็ไม่เจอกัน เพราะว่าคนละเวลา
ค่ะ
เพราะว่าไปไปลานปู่
ก็ลินกลับไปแล้วพี่ ลินดูคลิปอ่ะพี่มา
อ๋อ
อืม
โอ้ย มาสวนทางกันหนูยังพูดอย่างนี้เลย ไม่เจอ
โอ้ยเนาะโอเคเนาะ
ขี่รถผ่านไปผ่านมา
เอาไม นั่งมามา
มองดูชำเลืองดูต้องหลังนี้แน่ๆก็เลยจอดรถเลยนะ
ก็เห็นแปลกๆอยู่หลังเดียวทั้งหมู่บ้านนั่นแหละ
ไม่สวยๆหลังเดียว
แล้วแล้วคนไหนที่ดูแลให้
โน่นบางคนไปทัศนาห้องน้ำ
บ้านนกดาว
บ้านที่ดูแลให้บ้านไหนอะที่ดูแล
อ๋อพี่สาวนี่ไงหลังนั้น
อ๋อนั่นร้านค้านั่นใช่ไหมคะ
ร้านค้านี่ก็ของเขาเขาให้เช่ากำลังสร้าง อันนี้ก็
อืม
ใครขายกาแฟนะ
ให้เขาเช่า เออหลานค่ะ ลูกของพี่สาวอยู่บ้านหลัง
เดี๋ยวเขาให้ เขาให้เช่าบ่
ติดหน้าวัดเลย
อืมบ้านสวย
สวยสวย
เออเขาเขากำลังสร้างเขากำลังขาย
เอาอีกหลังหนึ่งกำลังทำอีกนะ
ค่ะกำลังสร้างเปิดเปิดร้านกาแฟ
เท่าไหร่ล่ะหลังนั้นนะ คุณมนต์รู้ไหมว่ากี่กี่หมื่น
ไม่รู้เขาเอาไม้ให้ช่างทำเองไม้ไม้เขาเองเอง
เอ้าเหรอ ห่วยเฮาเฮ็ดซะบ่สนะ
ไม่ได้ถาม ไม่ได้ถามพี่สาวเป็นบ้านนอกดาวน์แล้วนะ
บ้านยกดาว
เขาจะเปิดเป็นร้านกาแฟ เขาทำเองเออ
มีแผนจะกลับมาอยู่ไทยใช่ไหมคะ
เขาเขาเอาไม้อันแอมทางตั้งเนาะ
ค่ะค่ะ
บ้านเฮาเอิ้นแอมทางตั้ง
บ้านสวย
มันยังไม่เสร็จ
มันไม่มีอะไรความสุขเท่าบ้านเราอ่ะ
ใช่
มีห้องน้ำในตัวไหมหรือไม่มีเป็นห้องออฟฟิศอย่างเดียว
ไม่ทราบหนูยังไม่ได้สาถามเลย
น่าจะเป็นห้องออฟฟิศห้องเดียวเนาะน่ะเป็นหน้าต่างยาวลงไปนะ
เขาทำกาแฟ ร้านกาแฟ
อืม
เออ อันนี้ร้านขายกับข้าวเออก็ขายได้
เขาอาจจะทำโต๊ะให้ลูกค้านั่งรอข้างนอกกาแฟชงข้างในหรือเปล่า
อืมอืม
อาจจะเป็นภาพโชว์เขาจะ
ไม่รู้ อืมมันยัง
อืม
ใช้อาจจะเป็นภาพโชว์อะไรประมาณนั้น
ไม่เสร็จเนาะ
อืม
อืม ของหลาน อันนั้นพี่สาวแล้วก็หลานหลังถัดไปนู่นน่ะติดหน้าวัดเลย
โอ้ยดีใจอ่ะ
อืม
เออ
ใจหนูเต้นตุ๊บตุ๊บ
เหรอ มันก็เอามันเลยเขาจะมาเขาพูดเล่นหรือเปล่าเนาะ
ใจแบบแบบคือแบบเมื่อเมื่อกี้นะก็มีคนมาบูลลี่
อันนั่งรถผ่านเพิ่นก็เฉยแล้วเพิ่นก็โมโหให้เขาคอมเมนต์ไม่ดีดีมาจอดจึกแม่จอดทำไมบ้านคุณมนทาหลังนี้แหละวะ
บ่ อ๋อบ่
เพิ่นก็วิ่งลงก่อนเพื่อนในบาทนี้
ดี
ก็ก็มีก็เขาหนูไปไหว้ปู่ปาริจิตใช่ไหมเขาบอ
ก็เลยว่า
ค่ะ
กว่าอ่าไปไหว้หนูกำลังจะชวนเพื่อนๆไปคำชะโนดใช่ไหมเขาบอกเออไปคำชะโนดเลยศักดิ์สิทธิ์ดีผมไปไหว้มาแล้วอย่างงู้นอย่างนี้
อืมไปมันไปมา
ก็บอกอ้าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันอยู่ที่ใจของฉันคุณไม่ชอบคุณก็ไม่ต้องเข้ามาบ้านฉันก็ทันทีเหมือนกัน
เราก็ไปทุกที่นั่นแหละ
เออ
สายยานพญานาค เราก็ไม่ได้ว่าตรงไหน
ค่ะ
อ่าตา
นี่ไปไปก็ไปทั่ว
แล้วแต่
สว่าง
ทั่วเนาะ
ใครใครอยากไปที่ไหนก็
ขอบคุณค่ะ
เออก็
แล้วแต่จิตศรัทธาเนอะ
ก็เหมือนวัดนั่นแหละเนาะเราก็เข้าได้ทุกวัด
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าต้องวัดบ้านจำปาดงเท่านั้นวัดบ้าน
เออใช่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ม่วงวัดไหนก็เข้า
ใช่ ทุกวัดหมด
ขอเป็นวัดก็เข้าได้
วัดสัทธาราม วัดป่าโพนไคก็เข้าได้หมด
ที่เราอยากไปเนาะ
เออก็เหมือนคริสต์ก็เหมือนโบสถ์แหละ
พี่สาวกลุ่มนี้อารมณ์ดีอารมณ์อ่าพี่อยู่คนเดียวพี่ยังอารมณ์ดีเลย
เห็นไหม
หัวเราะได้ตลอดเวลา
ฮัลโหลสวัสดี FC
ทุกคน
เออ
น้อง
พี่มนต์เขาสวยจริง
สุนทรี
ๆ นะเธอ นี่
ขนาดยังหน้าสดๆนะนี่ตีหน้า
วาย
หน้าเขาเด็กมากนี่เขาบอกยังไม่ได้ล้างหน้าแต่งตัว
สดๆนะนี่
แต่เขาสวยหน้าเขาแบบ
ปีนี้อายุกี่แล้ว How old are you
โอ้สิบหกค่ะ
สิบหกอ้าวเห็นไหม
หลักหกหลักหก
ใช่
รู้แล้วว่าเขาจะต้องเล่นมุก
แต่หนูเพิ่งจะสิบเก้า
เอ้ยอย่าว่านะว่าเสียบหกแล้วหกเสียบ
วันที่สิบแปดธันวาหนูก็เต็มสิบเก้า
อ๋อ
ห้าเก้า
เด็กๆกันทั้งนั้นรุ่นนี้
นี่แต่วัยรุ่น
วัยรุ่นนะ
อืม
อันนี้ห้าสองอันนี้
อันนี้ฝากไว้แล้ว
เออ
อันนี้อันนี้หก
หกหกสี่
ยี่สิบหก
ยี่สิบหกเหรอโอ้ใกล้ๆกัน
หกสี่ ยี่สิบหก
ยี่
เอ้ยแปะ
มีหนูคนเดียวอะมากกว่าเพื่อน
แม่แพนกับแม่เพนก็ยังสาวอยู่นะ
ใช่ใช่
โอ้ยเกษียณแล้วเกษียณแล้ว
ไม่ปีนี้อารมณ์นี่หนูถึงได้บอกว่าทำ YouTube เนี่ย มันดีกับเรา
อืม
อารมณ์ดีขึ้น หน้าตาผ่องใสขึ้น
มันได้เพื่อนคุยใช่ไหม
ดูเด็กขึ้น <laughs> ปีที่แล้วแม่บอกตรงๆนะปีปีที่แล้วแม่แก่นะ แต่ปีนี้แม่ดูหน้าอ่อนลง
อืม อืมอ่ะ
คือได้หัวเราะได้ยิ้มได้เออทุกคนไง
ก็เขาถึงได้บอกว่าหัวเราะวันนี้จิต
อืม
ใช่
แจ่มใส
เนาะ
เพื่อนเพื่อนๆหนูยังทักเลยบอกว่า
ปี ปีที่แล้วยังปรับอารมณ์ไม่ได้ว่าเกษียณ
ใช่
ใช่
แล้วไม่มีเพื่อนเหงาปีนี้ทำใจได้แล้ว
เอา
เกษียณหกสามนะหกสี่หกห้าหกหก
สบายเนาะ
อืม
เออพอสามปีผ่านไปวันนี้เป็นหกเจ็ดแล้วไง
นี่ก็เพิ่งเสียเพิ่งเสียน้องเขาเนาะ
เสียน้องอุ้มเออ
เพื่อน
อืม
ใช่ใช่
ที่สนิท
ที่เราซีเรียสด้วยแหละ
เพื่อนเพื่อนที่สนิทน่ะไม่ใช่ว่าจะต้องมาอารมณ์ดีกับเราตลอดเวลานะทั่วโลกก็พาให้เราอารมณ์ดีได้ด้วย
ค่ะ อืม ใช่
อืม
บางทีเพื่อนใกล้ ๆ ตัวยังไม่หวังดีเท่ากับเพื่อน
อืม
เออ
เนี่ย
เย้
เอ FC ช่องแม่ก็บอกว่าครอบครัวหรรษา
นี่แหละ
เอาเชิญนั่งเสียอย่าเพิ่งรีบไป เอาน้ำอะไรเอา
ไม่เพื่อนเพื่อนไม่
ไม่เป็นไร
กาแฟไหม
ชอบนั่งเพื่อนไม่
นะไม่
เอ้ยกาแฟไหม
ชอบนั่ง
โอ้กาแฟ
โอ้ เรียบร้อยมาแล้ว
เรียบร้อยมาหมด
เรียบร้อยมาแล้วเรียบร้อยมาแล้ว
พี่เรียบร้อยมาแล้ว
แม่พากินข้าวตั้งแต่หกหกโมงใช่ไหมแม่
คุณมนต์
เหรอ
หกโมงเช้า
ก่อนพระมาบิณฑบาตเพราะว่าเราอุ่นกับข้าวเสร็จแล้วเราทำเมื่อคืนนี้
อืม
อุ้ยมาตรงนี้กล้องหนูไม่หมุนอะ
แกงอ่อมหมู อ้าว
เอาเหรอ
แต่อยู่บ้านแม่นะหนูขึ้นคลิปละหมุนติ้วติ้วติ้ว
แสดงว่าอีมันอยู่ใกล้หลักสัญญาณแถวนี้ว่า
สัญญาณอ่า
นี่
AIS มันใกล้หลักแน่นอน
บ้าน ใช่ใช่
ใช่ใช่
เออ เขามาเพิ่มตรงในตรงนี้เนาะอ่ะตรงอันที่ยุ้งข้าวนะเนาะ
ขออนุญาตเดินนะพี่มอน
เอาไปดูดูมาดูสิ
ขออนุญาต
นี่ห้องห้อง
งามงามงาม
อุ้ย
นอนห้องนอนห้องน้ำ
เดี๋ยวคืนนี้แม่ออฟมาใช่ไหมแม่ แม่ออฟมาคืนนี้
มา แม่ออฟจะมานอนบ้านเรา
อ๋อ
แม่ออฟกับพ่อนิ่ม
พ่อเปาอืม
อืม
อืม
นี่ห้อง
ถ้าหน้าหนาวกระดาน
กำลังเย็บ
นี่ครัวเย็นมาก
ไม่ ถ้าถ้าหนาถ้าหนาหนาถ้าหน้าหนาว
กำลังเย็บ เย็บอะไรคะผ้าถุงจะใส่
ถ้าหน้าหนาวกระดานจริง
อ่า วันที่สิบเอาไว้ใส่วันที่สิบใช่ไหม
ๆอุ้ยมะกอกเขาสวยจังเลยเนี่ย
มันมันผ้าถุงเย็บอะนะ
อืม
ผ้าถุงเอาไว้ใส่วันที่สิบใช่ไหม
ซักแล้วก็จะเย็บตะขอ
คุณคุณมนต์จะใส่วันไหนจะได้หาผ้าถุงให้กลุ่มนี้ใส่ให้มันจะได้เหมือน
ไอใส่ใส่ไอใส่บาตรไงวันที่สิบ
วันที่สิบ
อืมอืม
อืม
วันที่สิบตอนเช้าบ่
ตอนเช้าค่ะ
อืมวันที่สิบนั่น
จะ
อ๋อ
แหละ
ได้เหมือนกัน
นึกว่าใส่บาตรวันที่สิบเอ็ด
แต่ลินน่ะ ลินไอ้นี่มา ลินเอาผ้าหมี่ผ้ามัดหมี่สิ
ก็ยังไงก็ได้ก็แบบไทยๆเราอะ
อ๋อ
อืม
เนาะ
ผ้ามัดหมี่แต่แต่มันมีเสื้อเหลือง
ไม่ไม่เป็นไรที่บ้านผ้าถุงเยอะ เดี๋ยวให้เขาเลือกเขาจะใส่ตัวไหนก็ได้อืม
ก็สวยจะใส่ด้วยกันเนาะ ยังเราก็อยากเห็นแบบไทยๆเนาะ
ใช่ ใช่ใช่อยากเข้ากลุ่มเลย
ให้ชาวโลกได้รู้ว่าเรา
ใส่ผ้าคาม ใส่ผ้าย้อมคาม
ผ้าคามผ้ามัดหมี่อะไร
ผ้าย้อมคาม
ที่ที่บ้านนะผ้าไหมสุรินทร์ก็มี
อย่างเงี้ย เนี่ยมะละกอจากสวนโอ้
โอ
อืมก็บอกว่าลูก
ยอยากมานี่
้
ใหญ่สวย
ดีใจปลูกเอา
ดีใจ
ดี
ไว้ได้กิน
อุดมสมบูรณ์
ก็หนูเห็นแล้วบอกว่ายังไงพี่ก็ได้กินไม่ต้องกลัว
ดูสิเก็บเอาไว้
อ่าลูกสวยมากเลยลูกใหญ่
สวยมาก
โอ้ย
เดี๋ยวดูกระติบข้าวกระข้องกระใสเพิ่นนะ
อ่า
โอ้ไปนี้เราจะต้องแวะหาซื้อไซให้ได้เลยไว้ไปคำชะโนด
เมื่อกี้หนูยังเลงไอ้นี่ ยังไอ้นี่ก็เลยลูกใหญ่มากอะไร
อะไร
ก็ลกไอ้ยกยกบ้านไงยกบ้านแล้วก็มนก็เอามาเก็บไว้
อะตะข้องอะ ตั้งตรงนั้นนะลูกใหญ่มาก
ไห
ใช่นี่แหละ
เลย
ประดับ
ตะข้อง
เขาเรียก
บ้านเรา
หรืออะไรอะ
ตะข้องเงินตะข้องทองใส่เงินดัก
ไห นี่ไงเหมือนกันว่า
ฮะ
เงินดัก
ไห
ยกเสาเอกไง
ทองเออใช่
ไหเขาใส่ปลาร้าอีสาน
ที่ลายลายๆนะ
เออ
หายากนะร้อยกว่าปีแล้วนะ
ไม่ใช่ตาข้องเขาเรียกไหน่ะ ไปดูซิในมุมน่ะใช่ไหมหรือยังไง
เนี่ย อะไรนะ
ไหนน่ะมุมนั้นน่ะ
กระบุง
บอกว่าเราบ่รู้จักไห
อ๋อกระบุงใหญ่น่ะเหรอ
อ่ากระบุง
บอในแจได้ไหมบอ
กระบุงกระบุง
เนี่ย
ไหน
ไอ้ปลาร้า
กระบุงหรือหาหรือ
อ๋อนึกว่า
ตะข้อง
อันนั้นไห
ตะข้อง
นึกว่าอยู่ในตรงที่รับแขกนะ
เนี่ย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 
โบราณไหโบราณ
ไหโบราณ
เนี่ย
โอ้ย
นั่นแหละไห
ตะข้อง
ไห
โบราณ
ใช่ไหม
โบราณนะของ
ตะข้องหรืออะไร
แท้
กระเป๋า
ฮะ
กระเป๋า
เหรอ
เพื่อนทำเป็นกระเป๋า
อืมใหญ่มากเลยนะนี่ไงลิน
อ่า กระเป๋าเดินทางได้นะนี่
เหรอ
ใส่เสื้อผ้าใส่ของ
นี่ไง
ไหเงินไหทองไหไหไหเงินไหทอง
หายเงินหายทอง
นี่ไง
นี่ไง
ไหเงินไงทอง
นี่ไงเธอ
นะเขาเรียกกระบุงกระบุงหรืออะไรกระเป๋าเหรอ
อันนี้ไหเงินไหทอง
ใช่ไหมยาย
เขาใช้เป็นกระเป๋าเลยนี่
เออสวยมากเลย ก็หนูเล็งอยู่ตั้งหนูยืนเล็งอยู่เลยนะ
ใช่ไหมสมัยก่อน
เล็งกระเป๋าไอ้เล็งตะข้องเนี่ยสวยดี ไม่เคยเห็นไงเมื่อเขาใส่ใหญ่ขนาดนี้เนาะยายเนาะ
อืม อืม เขาเขาทำเพื่อว่าจะใส่ของใส่ผ้าใส่อะไร
อ่าถ่ายยายด้วยนะเนี่ย
เอาถ่ายมา
เอาถ่ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูสิ คนสุพรรณสงสัยว่ามันเป็นกระติบข้าวหรือกระห้องหรืออะไรแต่ยายบอกว่า
อ่า ตะข้อง
เขาใช้เป็นกระเป๋าใส่เสื้อผ้าเครื่องของ
น่า เห็นไหมตะข้องตะกระเป๋าเหรอ
ใช้เป็นกระเป๋า
อืม
ใส่เสื้อผ้าใส่อะไร
อืม
แล้วก็ใส่รถไปเดินทาง
ใส่รถอืม
แต่อันนี้ทำเป็นโชว์
ทำเป็นโชว์นึกว่า
อันนี้คงเรียกหมวกหมวกเหมือนกันนะนี่
หมวกอะไรนะแจวยวนอะไรเนี่ย
หมวกแก้ว
หมวกแจวอ่าแจวยวน
ไปน้องลินได้สิบเอ็ดนาทีแล้ว
โอเค
ไปไหนเดินทาง
โอ้ลินได้สี่สิบสามนาทีแล้ว
ออขอบคุณมาก
ไปเพิ่งไป
เออมาชมบ้านมา ชม
Let's go มาชมบ้านแล้วเนาะ
เออมาชมบ้านแต่เช้า
ไป
พี่พี่มนต์บอกอย่าเพิ่งไปมาซ่านเลยกับหนู.
เลย